อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักจุกเท้าไฟสายล่าขาวโหดและนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองที่น่ารักของ Jubjang ทุกคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะณตอนนี้นั้น iden ของเราเนี่ยก็มีการเตรียมตัวเตรียมใจอัปเดตกันเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะต้องฟาร์มเงิน แล้วก็เตรียมกระเป๋าตังค์ฉีกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฮันใหม่เซอร์ใหม่ map ใหม่โหมดใหม่หรืออะไรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะสรรหามาให้ทุกคนเนี่ยได้มาสนุกกันได้นะคะ ทางทีมงานเขาก็จัดเต็มอยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของ Jubjang ได้นะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าทำไว้หมดแล้ว และน่าสนใจมากๆเลยด้วย แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าทางทีมงานนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ปล่อยอัปเดตใหญ่มาแล้ว แต่ว่าอัปเดตปกติเนี่ยก็ยังคงมาเรื่อยๆ ให้เรานั้นได้เตรียมตัวเตรียมใจกันแล้วด้วย จากที่เรารู้กันดีนะคะว่าอันโตนิโอนั้นกำลังจะมาในเซิร์ฟเวอร์บ้านเรากันแล้ว และ skin ทองของเขาเนี่ยก็ดูดีมากๆเลยด้วย แต่ไม่ได้ดูดีแค่ skin ทองนะคะ เพราะว่า skin ม่วงที่จะมาลูกแก้วรอบนี้เนี่ยก็ดูเท่ไม่แพ้กันกับธีมปีศาจนั่นเองนะคะ และครั้งนี้ทางทีมงานก็ได้มีการปล่อยคลิปเป็นคลิป story อัปเดตเนื้อเรื่องของธีมนี้ ซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าไม่ได้อิงกับเนื้อเรื่องของตัวละครหลักของเราแต่อย่างใดนะคะ เป็นเนื้อเรื่องธีมเฉยๆเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าครั้งนี้ Jubjang ก็เอาคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ แล้วก็จะแปลจากจีนเป็นไทยด้วย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ Let's go ในที่สุด
终于来了吗？
มันก็อยู่ที่นี่เสียงของมนุษย์ช่างหยาบคาย
这庸俗人间的谄媚之音。
มักมีคนที่เข้าใจผิด
误入歧途的孩子，
เราควรยอมรับการล้างบาปของเราอีกครั้ง
正该再度接受我们的洗礼。不，
นี่ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด
这可不是最好的方式。
ความสง่างามจากนรกไม่สามารถปนเปื้อนกับความเหี้ยมโหดบนโลกมนุษย์นี้ได้
地狱来客的羔羊，不如沾染人间的野蛮。对于音乐家而言，
สำหรับนักดนตรี เสียงดนตรีนั่นแหละคืออาวุธที่แท้จริง
乐才是真正的武器。
เวทีได้เปิดขึ้นแล้ว
舞台已经拉开，
เสียงซิมโฟนีจากนรก
来自地狱的交响乐
ดังขึ้นมาแล้ว
已经响起。
อันนี้นะคะก็เป็นธีมปีศาจจากนรกที่ขึ้นมาแล้วก็มีการเล่นดนตรีนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละคนในฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากได้ Jubjang บอกได้เลยนะคะ ว่าห้ามพลาดเป็นอันขาด เพราะว่าถ้าพลาดไปรอบนี้เนี่ยจะเอามาขายอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะคะ ใครอยากได้ก็เตรียมตัวเตรียมใจเก็บตังค์รอไว้ได้เลยเด้อ แต่ถ้าสุ่มไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ารออีกสักพักนึงเนี่ยก็จะมีตัวเปิดเข้ามาขายแล้วด้วย ใครสนใจตัวนี้เก็บตังค์ไว้ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปเปย์ตอนซื้อตัวเลยทีเดียว เพราะว่า skin หลักของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สวยนะคะ ก็ดูดีเหมือนกันเนาะ ครั้งนี้ Jubjang ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะ ส่วนครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> 终于来了吗？这庸俗人间的谄媚之音。哦，误入歧途的孩子，就该再度接受我们的洗礼。不，这可不是最好的方式。地狱来客的羔羊不容沾染人间的野蛮。对于音乐家而言，乐理才是真正的武器。舞台已经拉开，来自地狱的交响乐已经响起。